อายุของชามันจะเริ่มต้นเก็บได้เมื่อไหร่ครับเมื่อเราตั้งแต่เราปลูกอะครับ
อ๋อถามว่าถ้าเก็บอะ เก็บทั้งหมดเลยทั้งยอดเล็กยอดใหญ่ก็เก็บเอาประมาณ3
อือฮึ
ถึง 4ใบบ่ให้เกิน4 ใบเนาะ
โอ้ ยังไงดี
ถ้านอกจากสาขาวสาขาวอะไรที่ว่าเอาแค่อันเดียวเนี้ย ตัวเนี้ยตัดเอาแค่อันเดียวนี่นะฮะ
อ่าฮะ
เอาแค่อันเดียวนี่แหละครับ
โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยอ่า
นี่ อันนี้สาขาวเนาะ ถ้านอกจากชาขาวเนาะ
อ่า อ่าต่อไปเป็น
ทุกตัวมาว่าชาอย่างทั้งหมดทั้งมวล
อ่า
อาจจะเก็บเอาเป็นยอดเลยเนาะเป็นเรียกว่าเป็นยอดอย่างนี้นะครับ
อันนั้นใส่ตะกร้าก่อนครับลุงอันนั้นใส่ตะกร้าเลยเออ อ่ะเก็บเป็นยอด
เก็บเป็นยอดอย่างนี้เลยเนาะอย่าง ประมาณเนี้ย
ประมาณกี่เซนครับ
อ๋อเกิน3 เซนแล้วมั้ง
3 เซน3 ใบเนาะ
นะฮะ ถ้ายอดมันอวบกว่าประมาณ4 เซน
อืม
เนี่ยบ่เกิน5 เซนเนี่ย
ทำไมครับทำไมต้องเก็บแค่นั้นครับ
อ๋อเพราะว่ามันจะเกินขนาด ยกตัวอย่างสมมติว่าเอาไปทำชาอูหลงเนี่ยมันจะอัดก้อนมันลำบากมันจะบ่เข้าก้อนเนาะมันจะทำก้อนยากเนี่ยมันจะเป็นเม็ดอะ
อ๋อคุณภาพก็จะไม่ดี
ระหว่างที่มันเป็นก้อนเป็นเม็ดนะ
เนาะ
เนี่ยถ้าเก็บยาวมันจะก้านมันยาวมันก็บ่เข้าเม็ดบ่เข้าก้อนครับ
จริงไหมชาที่ดีเนี่ยต้องเก็บตอนเช้ามืด
อ๋อก็เก็บได้ทุกวันนะครับทั้งวันเลยครับ
ดีเหมือนกัน
ครับผมก็ดีอยู่ครับ
ใช่ไหม
มันอยู่ที่ไอ้คนทำเหมือนกันสมมติว่าของดีคนทำมาเก่งมันก็ทำให้เสียของเหมือนกัน
อ่าอยู่ที่ชาเนาะไม่ได้อยู่ที่ตอนเช้าเนาะใช่ไหม
อยู่ที่ คนทำ
มันอยู่ที่ดินด้วยไหมคะ
ฮะ
เกี่ยวไหม
อันนี้หมู่นักวิชาการน้องเพิ่นจะพูดกันอยู่ว่า
เกี่ยวกับดิน
ก่อนที่จะทำเนี่ยเพิ่นก็เอาดินเอาอย่างไปวิจัยก่อนทั้งดินทั้งน้ำว่า ความสูงจากระดับน้ำทะเล 800 ขึ้นไป
อืม
ได้ยินเปิ้นพูดกันเนาะว่าแต่ของคุณลุงนี่กับ 800 ก็ยังมาถึงดี 798 อีกอ่ะมันวัดแต่มันก็ใช้ได้อยู่อ่ะ
เออก็ เออก็อร่อยเหมือนกันอ่า
ก็